ยังไงบั้งไฟมันก็ขึ้น สอลมหนาวกำลังเหาะเหินขึ้นบนอากาศอย่างสวยงาม โอ้สุดยอดสุดยอด ดูดูการลงจะลงยังไง อย่าลืมเด้อวันที่แปดเด้อออกพรรษานั่นมือหนึ่งนั่นยุดหนองหอยมองเก้าหนองน้ำมองเก้านั่นละ หนองหอยหนองหอย นี่เป็นบั้งไฟของสอลมหนาว เราทำเวลาอยู่บนอากาศในขณะนี้อย่างสวยงาม หนาวผู้ใดเห็นหนาวแล้วบัดสอลมหนาว นี่เป็นบั้งไฟของสอลมหนาวลงมาอย่างสวยงาม โอ้บางในสิมาทางเด้อบาทเด้อ เหรอ บ่เอิงบ่ เอิงน่าสิเปลี่ยนมือว่าซั่นเพิ่นว่า เปลี่ยนก็เปลี่ยนลำบังนี่แหละเนี่ยโยธาเนี่ย อ่าคันบ่มีการพลิกแพลงจอดต่ำๆ คันบ่มีการพลิกลงต่ำๆบ้างนี่แหละคือว่า อ่าบังในรุ่นเอื้องไข่นี่ถือว่ารุ่นได้เด้อบ้างนี่เด้อสอลมหนาวนี่ หนึ่งห้าผ่านไปแล้วนี่ แต่ว่ารุ่นต่ำๆมันจะลงได้ดีบ่ อ่ารุ่น อันโลมีรุ่นมีรุ่นเอื้องไข่เด้อบ้างนี่เด้อมีรุ่น แต่ว่าตอนต่ำๆจะลงได้ดีบ่
แหน่มาฮอดต่ำๆเปลี่ยนสภาพบัด
ห้อยห้อยแน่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 
โอ้
บ่ได้แล้วบาทบ่ได้แล้วโอ้
เปลี่ยนสภาพ
ยผาดเป่าเลยบาท
โอ
ผาดอย่างหนักเลย้
น่าเสียดายครับ
โอ้ยทางบ่ดีพอไอ้ไอ้ออดลงนะแนวนี่
เป็นไปได้เบิด เป็นไปได้เบิดเนาะ
ลงมาแล้วก็ผ่านแล้วบ่
บั้งไฟเอา เอาลุ้นเวลา
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งนะ หนึ่งเก้าหนึ่ง
โอ้หนึ่งเก้าหนึ่ง
เห็นบ่ล่ะดวงบ่ดีพอ